สวัสดีครับ มื้อแรกของ TPL จบไปแล้วนะครับ นัดที่ 9 ที่ 10 แล้วก็เตะตั้งแต่เมื่อวานนะครับ สองคู่ มื้อนี้ก็สามสี่คู่ แมตช์แต่ละแมตช์ก็สุดยอดทั้งนั้น ตามตารางก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูผลการแข่งขันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร ตอนนี้ก็แบงคอกนำอยู่นะ บุรีรัมย์เริ่มต้นเมื่อวานเนี่ยเนาะ ทวนบุรีรัมย์เนี่ยเสมอราชบุรี 0 ประตูต่อ 0 แบงคอกเสมอนครปฐม 1-1 วันนี้ครับ ชลบุรีต้อนรับการมาเยือนของ BG ปทุม PGPU เนาะ ชลบุรีแพ้ไป 3-1 นะครับ โอ้โห อยู่ 3 ตารางสุดท้ายโซนตกชั้นเลยครับ ชลบุรี ฉลามชล จากท็อป 10 มาท็อป 5 มาหลาย ท็อป 3 ด้วยซ้ำไปมาหลายฤดูกาลนะครับ ก็ตามนั่นแหละฮะ สุโขทัยชนะประจวบ 2-0 ประจวบยังไม่ฟื้นนะครับ มีอยู่ 6 แต้ม 3 แต้มหรือ 6 แต้ม ยังไม่ฟื้น ลำพูน โอ้ ต้อนรับการมาเยือนของกิเลนผยอง เก็บ 3 แต้มในบ้านได้เฉยเลย ก็ฝีมือ ฝีมือครับลำพูน แอบเชียร์อยู่ครับลำพูน ต่อไปก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ครับ วันมื้ออื่น มื้ออื่นนี่อุทัยธานีครับ เจอโปลิศเทโร 5 โมงแลง 5 โมงเคิ่ง เดาว่ายังไงอุทัยชนะโปลิศ ซึ่งส่วนเซอะไร นักเตะก็ยังบ่ได้เงินเดือนอยู่ 4 เดือนละ เข้าเดือนที่ 5 แล้วมั้ง เฮ็ดบาปกันเว้ย อ่ะ มาดูตารางเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลา แบงคอกยูไนเต็ด 23 แต้มนำโด่งเลย BGBU ตามมาติดๆ 23 21 แต้ม เตะมากกว่านะครับ กับการท่าเรือนะครับ 19 แต้ม เตะ 10 นัดละ บุรีรัมย์ยังหายใจไม่ทั่วท้อง ยังตามอยู่ครับ อยู่ลำดับที่ 4 ตามด้วยเชียงรายครับ 15 แต้ม สุโขทัย นครปฐม เมืองทองนะครับ ตามลำดับนะครับ ทีนี้ก็มาดูสามลำดับสุดท้าย ลำพูนนะครับ ทะยานขึ้นมาหนีโซนตกชั้นมาหนึ่งลำดับละ อยู่ลำดับที่ 13 ปล่อยให้ชลบุรีลงไปแทน ชลบุรี ขอนแก่น ประจวบนะครับ ยังบ่ฟื้นครับ ยังบ่ฟื้น ประจวบตะกี้ว่า 3 แต้ม บ่แม่นเลยครับ ได้ 6 แต้มนะครับ ชนะ 1 เสมอ 3 ก็รวมเป็น 6 แต่ว่าห้านัดหลังเนี่ยแพ้ 3 รวดละ แพ้ 3 รวด 3 แมตช์รวดเลยครับ ชลบุรีนะครับ ห้านัดเนี่ย แพ้ แพ้ ชนะ เสมอ เสมอ โอ้โห สองนัดล่าสุดคือแพ้รวดครับ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ รักใครชอบใครก็เชียร์สุดใจเช่นเดิมครับ สวัสดีครับ